ฮัลโหลสบายดีทุกคนมือน,นีเอาสิมาขุดมันตนุนมีอุปกรณ์ของห้องอันนี้คือกับเวียเดี๋ยวสิไปขุดเฮือก ก็บน่ิจาคมามันสิเงี้ยเลยหน่อยเนาะพอดีว่าปลูกปลาไว้อ่าได้ประมาณจักเดือนหลังลืมปลูกต้นเดือนเดือน,เด,อนเดือนสามาก็ดีตอนกลับบ้านฮะประมาณเดือนอ่าลืมอ่ะอประมาณเดือนหาเดือนหกนี่แหละ ตูปลาไว้เดี๋ยวนี้ก็เดือนหนึ่งของปีใหม่เแล้วน่าจะทีนี้แล้วน่าจะนิ่มันหน่าจะใหญ่แล้วอันนี้คือสวนสวนหลังบานของเฮาเบื้องบนนี้นะนี่ก็สสวนของมันต้นนี่แหละต้น มันไม่หอยเต็กนะนี่แหละมันไม่หอยเต็กแหมจะมีมันเยอะคุณมาให้หลานกินแต่ว่ามันมีมันเนาะเพราะว่าหลานมีวเห็นมามเข้มาวบานี่นี่อุ้ยมีสังว่นนี่อ้หเดยวมันนอยแท้โน,ย,โนยวะ่ะ เออมันต่สมีแนวเดีกว่าคุณชอบอีกหนึ่ีหรือว่าบ่มี ันเห คืออันใดก็ค,คือกันดูมันต้น <c oughs> ได้แต่สำนีอ๋อเป็นไหมอ่เฮยยันกลัวมันน้อยโฮมันจึงบูมี เราเป็นย้อนดินบ่งงามน่าจะเป็นย้อนดินบ่งงามนี่แหละชอบดินฟ้า,ากาเป็นแนวนี้เด้อีกอย่างดินขอหามันอยู่ดอยเด้ยขุดแท็กขุดอะไรสำนีเดียวเฮาสิไปขุดอ๋อซุ้มไม้ก่อนสุ้มไม้ยอยู่ทางหน้านี่แหละนี่สุ้มไม้ตัวนั้นเหรอหากับซุ่มนี้มันยู่ต่อไปกัน,นมาอย่างนี้สุ้ม,มินก่ัน ไปซูมม่ซูมในห,ห,หน่าจะมีเหู่เห็นว่ามีหอยเตะเดียวอู้หมดมัต้องอะไรซูมี้มีแค่นเนื่องเกิดตัว

สุ่มนี่มีแต่อ,อันนี้ไงบ่มีแล้ววัสำนั่แล้วเขาสิไปเอาหาัวซีไข่ก่อนซีไข่อยู่ทั้งสวนยังก็แห้งเล้งอีสังก็ตายมดบนเหลือห้งเลี้ยวนี่ยังมีตัวนีสุมส่มสุ่มสั่ว่าภาษาบาลฮาก็สุ่มพอดี เขาจะบีดมาร์กมันเอามาต้มต้มเห็ดนำเขาฟื้นก็ได้เขาแรงฟื้นกินแซ่บแล้วน้มมันจะเป็นสีงามสีสีแดงจางเขาสีช้มพูนี่แหละสีช้มพูนแล้วกบมาหอดเอาสีไข่ก่อนหสีไข่ มัเนเลยกวแห้งๆน้ำไม่มีฝนดีมันเวลาเราเตงกิน,กน้วสบายเพราะว่า รสีไข่เวลาเราเต็งกินเราจะได้ใส่กับหลายเมนูตัดกระเทียมออกจากหวัวมันนี่ใจ่ก้อนตัวที่มันหนึ่ใบแห้งใบตัวมันตายเลก่อนต,ตัวนี้อ๋อเราเวลาเราสีเต็งกินเราจะ อีกเนึงโอเคเดี๋ยวนี้เขาก็คุดมันตุนไดเลวสำเนาหัวสีแขันนี้มีเตอร์เอามาให้เบิ้งว่าเราได้ส่งยางนี้ เบื้องเดียวก็ไปเฮือนแลว้วเฮาสิปอกมันต้นแลว้วก็เอามาหนึ่งนำ้ำมังอ,อึของเฮาเขา,เากำลังย่าง,งากับเฮือนดีเบื้องเด็กฮอดหายเดี๋ยวนี้มาฮอดอยู่เฮือนแลว้วม,มาออกมากันย่างโปอกสีมันจะเป็น minyon tabi nyi tong minyon tabi nyi tong mapo ma meneng lang lang leo

ឋទ្� filtrate ពូល់ញ្ត� flats ធើមមក สอกกันมดเลยมาเลยเออที่เก็บมันออกับมันตนหนึ่งปุ๊กกันเดี๋ยวสิเอาฟารมอมาอัดมันกันโอเคหลังจากนั้นก็ลดหาประมาณ อ่ะสิบหานาทีแล้วว่าเช้นาทีแหละนี่แหละก็น่าจะสุกเร็ว